คำว่าเหล็กไหล ใครๆก็อยากได้ และมีไว้ครอบครอง มีหลายต่อหลายครั้ง ที่กลุ่มคนค้นหาเหล็กไหล ต้องเอาชีวิตไปทิ้งในป่า ไม่ว่าจะเป็นจากสัตว์ร้าย หรืออาถรรพ์ต่างๆ เพื่อแอบซ่อนแฝงเร้น รอคอยกลุ่มคนเหล่านี้ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน กลุ่มของพรานป่าและนายจ้าง ที่ต้องดั้นด้นเข้าไปในป่าลึก ค้นหาซึ่งพญาเหล็กไหล อันเป็นคำล่ำลือนั้น และการเดินทางในครั้งนี้ พวกเขาจะฝ่ามันไปได้หรือไม่ ติดตามได้ใน ป่าเหล็กไหล ไพรสมิง ประพันธ์โดย ป.ปฤษฎี เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ณ หมู่บ้านพะลอแจที่เงียบสงบ ชาวบ้านต่างทำอาชีพเป็นพรานป่า เที่ยวออกล่าสัตว์ และหาของป่ามาประทังชีวิต แต่มันกลับมีเสียงของการสนทนาของชายวัยกลางคนที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด หน้าและหลังถูกห้อมล้อมด้วยบรรดาชายหนุ่มร่างกายล่ำสัน ผู้คนเหล่านั้นมีอาวุธปืนครบมือ บ่งบอกว่าเป็นผู้ที่คอยตามอารักขา คอยดูแลความปลอดภัยให้กับชายกลางคนผู้นี้ เขากำลังออกตามหาพรานที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่า การหาพรานที่จะนำทางไปนั้น เหมือนมันเป็นเรื่องง่ายๆ ทั้งสองฝ่ายตกลงค่าจ้างเป็นที่เรียบร้อย แต่พอพูดสถานที่จะไปนั้น เขาต้องปฏิเสธอย่างไม่ไยดี ถ้าต้องไปผาหินดำ ผมขอไม่รับงานดีกว่าครับนาย ถ้าเป็นเช่นนั้น อั๊วให้ลื้ออีกเท่า เพียงแค่นำเราไปปากถ้ำแค่นี้ คิดดูดีๆ ซะก่อนสิ งานง่ายๆ แบบนี้มีที่ไหน ไม่ดีกว่าครับ ผมยังไม่อยากเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่น เสียใจด้วยครับนาย เงินมันใช้ไม่ได้กับคนตาย ผมไปไม่ได้หรอกครับ นายลองถามๆ คนแถวนี้ดูนะครับ ทั้งหมดออกตามหาผู้ที่จะนำทางไปผาหินดำ ผ่านกระท่อมแล้วกระท่อมเล่า เมื่อได้ยินชื่อของผาหินดำ ต่างพากันปิดประตูหน้าต่างกันเลยทีเดียว ไม่มีใครเลยที่จะกล้ารับงานนี้ แต่แล้วโชคชะตากลับพาให้คณะเดินทางได้พรานผู้หนึ่งด้วยความบังเอิญ เฮ้ย นี่ก็รักษาอยู่หลายวัน พิษไข้ยังไม่ลดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ไอ้จอมมันจะไม่ไหวเอานะพี่ ข้าว่าต้องพาไอ้จอยไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมืองนู่นแหละ แต่มันต้องใช้เงินพอสมควรเลยนะพี่ พรานบุญนิ่งเงียบไปสักพักใหญ่ เมื่อกำลังค้นคิดอะไรบางอย่าง ท้ายที่สุดแล้ว พรานบุญก็ไม่รีรอ ที่จะตัดสินใจอาสานำทางไปยังผาหินดำในที่สุด เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกนะอีนวล นี่มันน่าจะพอกับค่ารักษาของไอ้จ้อย รีบพาไอ้จ้อยเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมืองเถอะวะ แล้วพี่ไปเอาเงินมากมายมาจากไหนหรอจ๊ะพี่ ข้าตกลงรับงานเข้าป่าผาหินดำเขานะ แต่ที่นั่นมันเป็นป่าอาถรรพ์นะพี่ พี่ก็รู้ว่าคนที่เข้าไปยังป่าผาหินดำส่วนใหญ่ที่เข้าไปไม่เคยมีใครได้ออกมาเลยนะจ๊ะพี่ ฉันว่ามันไม่คุ้มหรอกพี่ เราหาทางอื่นมันน่าจะเหมาะกว่านะพี่ มันไม่มีทางไหนที่จะดีกว่าทางนี้หรอกนะนวลเอ้ย พี่ฝากไอ้จ้อยด้วยนะนวล พรุ่งนี้ข้าจะต้องเดินทางแต่เช้า แล้วพี่จะรีบกลับมา ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนา ในวันรุ่งเช้า คณะเดินทางทั้งหมดมีพรานบุญ สองพ่อลูกนายหวังและนายจาง มีผู้ติดตามอย่างนายแจ้และนายสิงห์ อดีตทหารพรานที่จะมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ ปลายแถวยังมีลูกหาบอย่างไอ้มอง ที่พรานบุญนำติดสอยห้อยตามไปด้วย ทั้งหมดตระเตรียมข้าวของออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่ แต่ก่อนที่ทั้งหมดกำลังจะก้าวเท้าเข้าป่า พรานบุญจึงทำพิธีเปิดป่า เพื่อเป็นการบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา มีดอกไม้ธูปเทียนไก่ต้ม ทุกอย่างถูกจัดไว้เสร็จสรรพ ข้าพรานบุญและผู้ติดตามทั้งหมดมีความประสงค์ที่จะเดินทางไปยังป่าผาหินดำ ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงอำนวยอวยชัย ขอให้พวกเราทั้งหมดเดินทางโดย พิธียังไม่เสร็จดี เกิดเสียงกระสุนปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัด มันคือปืนลูกซองคู่ของนายจาง ลูกของนายหวัง หนุ่มนักเรียนนอก ผู้ที่ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ เจ้าป่าเจ้าเขาตัวจริงอยู่นี่แล้ว ผู้เป็นพ่ออย่างนายหวังยิ้มแห้งๆถึงกับทำหน้าไม่ถูก ทั้งหมดจึงเริ่มออกเดินทางเข้าป่าในทันที คณะเดินป่าที่นำทางโดยพรานบุญ ข้ามเขาลูกแล้วลูกเล่า ด้วยธรรมชาติที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันจึงไม่แปลกที่จะมีสัตว์น้อยใหญ่ออกเดินเพ่นพ่าน แต่ถัดไปไม่ไกลนัก กลับปรากฏเสือโคร่งตัวเคือง มันเดินย่างสามขุมเข้ามา ไม่น่าจะต่ำกว่า10ตัวได้ ท่าทีที่กำลังจ้องมองเยื้องย่างไม่ละสายตา แต่หนึ่งในจำนวนเสือโคร่งทั้งหมดกลับมีเสือตัวเมียที่กำลังตั้งท้องแก่ มันได้ร่วมวงออกล่าอยู่ห่างๆ ด้วยความเกิดนึกสนุกของนายจาง เขาได้หยิบปืนลูกซองคู่เล็งปากกระบอกปืนไปทางเสือตัวเมียที่อยู่ไม่ไกลนัก อย่าครับนาย เสียงปืนดังกึกก้องกัมปนาทคมของกระสุนที่ออกจากรังเพลิงสาดเข้าใส่ร่างของเสือท้องแก่อย่างเต็มแรง มันทำให้เสือเพศเมียตัวนั้นทรุดลงนอนขาดใจตายในที่สุด เสือเพศผู้ที่เหมือนจะเป็นจ่าฝูง มันร้องคำรามออกมาราวกับมันกำลังโกรธแค้น เสียงคำรามของมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนเป้าหมายจากกวางป่าแปรเปลี่ยนเป็นคนเสียแล้ว บรรดาเสือทั้งหมดมันวิ่งกลูมายังคณะกลุ่มผู้เดินทาง แย่แล้วนาย พวกเสือมันวิ่งมาทางนี้แล้วครับ รีบปีนขึ้นต้นไม้กันเถอะครับนาย ทั้งหมดต่างกุลีกุจอขึ้นต้นไม้อย่างทุลักทุเล เสือตัวจ่าฝูงมันวิ่งเข้าหาในระยะประชิดเป็นตัวแรก แต่เมื่ออยู่ในที่สูงพอสมควร นายแจ้ได้คว้าปืนพกสั้นออกมาลั่นไกยิงถูกดวงตาของมันข้างหนึ่ง บอดดับสนิท ความเจ็บปวดทำให้มันลงไปนอนดิ้นพลาดพลาดดีมากไอ้แจ้ เอ็งนี่แม่นอย่างกับจับวาง ดูสิ มันนอนดิ้นพลาดพลาดอยู่นั่น ไอ้สิงห์มึงจะถือปืนไว้ทำไมวะ รีบยิงมาสิวะไอ้ห่า เมื่อทั้งสองได้ยินคำสั่งของผู้เป็นนาย เขาก้มหน้าก้มตายิงเสือที่เหลือ บาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมาก เสือตัวจ่าฝูงที่ถูกนายแจยิงโดนดวงตาบอดดับสนิท มันได้ร้องกู่คำรามเหมือนเป็นการล่าถอย แต่ก่อนที่มันกำลังจะเข้าป่าไปนั้น มันหันมามองทางพวกเขาราวกับเคียดแค้น พร้อมกับกระโจนหนีหายไปในที่สุด โธ่นายครับทำไมถึงได้ยิงเสือตัวนั้นล่ะครับ มันไม่ได้มาทำอันตรายอะไรพวกเราสักหน่อย ต่างคนต่างอยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วเชียวโอ้ยผมแค่นึกสนุก ชีวิตไม่เคยเข้าป่าเลย ยิงไปสักตัวสองตัวคงไม่เป็นอะไรหรอกครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้หากไอ้แจ้มันช่วยนายไว้ไม่ทันละครับ มันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ผมรับผิดชอบไม่ไหวนะครับนาย จาง เอ็งก็อย่ารั้นนักนา อั๊วขอโทษพรานบุญด้วยนา ลื้อก็ฟังฟังพรานใหญ่เขาหน่อย ผู้เป็นพ่ออย่างนายหวัง กล่าวเตือนลูกของตนราวกับไขในหิน การสนทนาจบลง พวกเขาทั้งหมดจึงเดินทางกันต่อไป เวลาได้ล่วงเลย พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความมืดกำลังเข้ามาปกคลุม พรานบุญจึงกล่าวออกมา ลงเขาลูกนี้ไปไม่ไกลนัก มีห้างไว้สำหรับพักแรมในคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยเดินทางกันต่อ เพราะป่าดงพงไพรในยามค่ำคืน เป็นเวลาของสัตว์ร้ายออกหากิน เกรงว่าจะเป็นอันตรายกันได้ครับ ทั้งหมดเดินทางไม่นานนัก ก็ปรากฏห้างร้าง บ่งบอกถึงการใช้งานมานักต่อนัก พรานบุญ ห้างร้างแบบนี้ มันคงจะไม่โค่นลงมาแน่นะ นายแจ้งถามด้วยความสงสัย พวกนายไม่ต้องห่วงหรอก ไม้ขี้เหล็กมันอยู่ได้เป็น 10-20 ปี มันทนแดดทนฝน ช่วงนี้ ห้างนี้สามารถรับน้ำหนักของพวกเราทั้งหกคนสบายๆ ข้ารับประกัน ไอ้หม่อง เอ็งรีบก่อไฟแล้วกันนา ครับนาย เหล่าบรรดาลูกหาบที่ติดตามนายหัวมาด้วย ต่างพากันขนของขึ้นห้างทันที กองไฟที่ถูกก่อขึ้น มันทำให้มองเห็นบรรยากาศของป่าโดยรอบได้เป็นอย่างดี เมื่อทุกคนได้ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยดีแล้ว พรานบุญเริ่มสวดคาถา เพื่อวางเขตอาคม ไม่ให้สัตว์ร้ายและอาถรรพ์ภัยที่มองไม่เห็น สามารถเข้ามายังพื้นที่แห่งนี้ได้ แต่มันก็ทำให้หนุ่มนักเรียนนอกอย่างนายจางเกิดความสงสัย เตี่ย เราสามารถไว้ใจพรานบุญคนนี้ได้ใช่ไหม นายจางแสดงทีท่ากังขา พลางพูดแล้วหันไปถามนายหวัง ผู้เป็นบิดา เฮ้ย อาจาง ลือก็เห็นแล้วว่า เราออกหาพรานกระท่อมแล้วกระท่อมเล่า มันกลับไม่มีใครอาสาที่จะพาพวกเราไปยังผาหินดำ ก็จะมีเพียงพรานบุญเท่านั้นแหละ ที่กล้าจะรับงานนี้ ขณะที่ทุกคนกำลังสนทนากันอยู่นั้น พรานที่ดูมากประสบการณ์ ดึงมีดหมอออกมาจากฝัก ปลายมีดบรรจงขีดเขียนอักขระบางอย่างเป็นภาษาขอมทั่วทั้งสี่ทิศ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น มันก็เกิดคำถามของไอ้สิงห์เกิดขึ้น พราน พราน เมื่อตะกี้พรานทำอะไรหรือจ๊ะ พอจะบอกฉันได้ไหม อ๋อ เมื่อตะกี้ข้าวางเขตอาคม เพื่อเป็นการขึงอาณาเขต ในป่ามันไม่ได้มีแค่เสือ แต่มีบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็น ยิ่งเป็นกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ เราไม่ควรประมาท เอาเสร็จแล้วเหรอ ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยสักอย่าง นายจางได้กล่าวออกมา โดยไม่รักษาน้ำใจ หนุ่มกะเหรี่ยงอย่างไอ้หม่องได้แต่ยิ้ม แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะติดตามพรานบุญมานาน จึงรู้ว่าคาถาที่กำกับไว้นั้น เข้มขลังเพียงใด ถึงแม้พรานบุญจะถูกถากถางเพียงใด เขาเลือกที่จะไม่พูด หรือโต้เถียงออกไป แต่ได้กำชับข้อห้ามบางอย่าง เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ทุกคนรับรู้ หลังจากนี้ ทุกคนห้ามออกจากเขตอาคมนี้เด็ดขาด จนกว่าจะรุ่งเช้า เดี๋ยวคืนนี้ เราต้องผลัดกันเฝ้าเวรยาม เผื่อมีอะไรผิดสังเกต จะได้เตือนทุกคนได้2 ชั่วโมงแรก ข้าจะเฝ้าก่อน 2 ชั่วโมงถัดไป ไอ้มอง ส่วนแจ้งกับสิงห์คนละชั่วโมง พลาน ผมว่าจริงๆคืนนี้ เราไม่จำเป็นต้องเฝ้ายามหรอก ก็นอนกันให้หมดนี่แหละ ป่ามันจะมีอะไรกัน เสียงของนายแจ้งแย้ง ไอ้แจ้ง บางทีมึงก็ควรสงบปากสงบคำบ้างนะมึง ไอ้ห่า มึงรู้ได้ยังไงว่าในป่าไม่มีอะไร นายสิงห์เถียง เอาไอ้นี่ สมัยกูเป็นทหารพราน ดูตามจังหวัดชายแดนใต้ กูก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆ แล้วมึงจะให้กูเชื่อได้ยังไงกันล่ะ ฮะ ถ้ามึงเก่งขนาดนี้ กูว่าคุณหวัง คงไม่ต้องจ้างพรานบุญแล้วมั้งไอ้แจ้ นายสิงห์พูดแดกดัน นี่มึง ว่าแดกกูเหรอไอ้สิงห์ พอพอพอ พวกคือจะเถียงกันทำพระแสงอะไรวะ ทำตามพรานบุญบอกนั่นแหละ พรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางกันอีกไกล กัดกันยังกับหมา ไปไป แยกย้ายแยกย้าย บรรยากาศในยามค่ำคืนนั้น เงียบสงัดและวังเวง ลมพัดอากาศเย็นโชยมาเป็นระยะระยะ ห้างร้าง ก็อ่อนเอนไปตามลมบ้างเล็กน้อย แสงจันทร์ในยามค่ำคืนไม่มีมากนัก แต่ก็ยังมีแสงจากกองไฟ ทำให้ยังพอมองเห็นอยู่บ้าง ทุกคนหลับสนิท เพราะเพลียกับการเดินทางกันมาในวันนี้ ขณะที่ถึงคิวของพรานแจ้ ที่ต้องเฝ้ายามต่อ ซึ่งรับช่วงต่อมาจากนายมอง แจ้แจ้ ถึงคิวนายต้องเฝ้ายามแล้ว เสียงของนายมองปลุกพรานแจ้ ที่กำลังหลับสนิท มามา เดี๋ยวข้าเฝ้าต่อเอง เอ็งไปนอนให้สบายเลย อาการอ่อนเพลียจากการเดินทาง มันทำให้เขายังคงงัวเงียอยู่ แต่ถึงอย่างไร เขาก็ต้องคอยดูแลความปลอดภัย อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะที่ไอ้แจ้ กำลังเฝ้ายามภายใต้แสงจันทร์ ที่ทอแสงกระจ่าง เขาเกิดปวดหนักจึงได้ลงมาจากห้าง โดยที่ลืมคำสั่งของพรานบุญ ในขณะที่เขากำลังทำธุระอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวผมยาว หุ่นของเธอแลดูสะโอดสะอง กลิ่นหอมมันอ่อนที่โชยมา มันเหมือนจะออกมาจากกายของสาวหล่อน เธอหันมาสบตากับไอ้แจ้ พร้อมกับกวักมือเรียกให้เขามาหาตนใกล้ๆ ไอ้แจ้เห็นดังนั้น ถึงกับเอามือขยี้ตาตัวเอง เฮ้ย ผู้หญิงนี่หว่า มาทำอะไรกลางป่ากลางเขา ในเวลากลางคืนกันวะ แน่ๆ กวักมือเรียกกูด้วย รอพี่ก่อนนะจ๊ะสาวน้อย เดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ เมื่อชายหนุ่มกับหญิงสาว อยู่กันสองต่อสอง ท่ามกลางบรรยากาศที่แลดูจะเป็นใจ เรื่องอย่างว่ามันก็ยากที่จะห้ามใจได้ ตัณหาราคะ มันทำให้มือไม้ของไอ้แจ้สั่นเทา หญิงสาวแสนสวยได้เอนกายนอนลงกับพื้น แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญทำให้เห็นเรือนร่างที่อวบอัน เสื้อผ้าของเธอถูกถอดออกมาทีละชิ้น มันทำให้ไอ้แจ้ถึงกับอดรนทนไม่ไหว พุ่งเข้าหาหล่อนอย่างคนไร้สติ หญิงสาวคนสวยได้แต่คลอเคลียกับไอ้แจ้ แต่มือของเธอที่นุ่มนิ่มได้เริ่มจิกแผ่นหลังของชายหนุ่ม จนทำให้เขากลับต้องตกใจ แต่ด้วยราคะตัณหาที่มีมาก มันพูดหยอกล้อออกมาว่า แหม ชอบความรุนแรงแบบนี้ก็ไม่บอก นี่จิกพี่เบาๆสิจ๊ะ หญิงสาวหันมายิ้มให้ แต่กลิ่นกายที่เคยหอม มันกลับกลายเป็นกลิ่นสาบของสัตว์ก็มิปาน ขณะที่นายแจ้เอามือลูบไปที่บั้นท้ายของหญิงสาวนางนั้น เขาก็ต้องตกใจ เพราะคลำไปแล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เขาจึงเหลือบมองไปเห็น และพบว่าสิ่งนั้นมันเป็นหางของสัตว์ ปรากฏอยู่ที่บั้นท้ายของหญิงสาวผู้นั้น แสงไฟในยามคืนเดือนหงาย กลับทำให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวแปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าของสัตว์ชนิดหนึ่ง มันได้กลายร่างเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่ นายแจ้งถึงกับอุทานออกมา เสือ ช่วยด้วย ด้วยความกลัวของนายแจ้ง จึงถดถอยออกมาตามสัญชาตญาณ เสือตนนั้นจึงเดินย่างสามขุมเข้ามาหา ดวงตาเบิกโพลงสว่างโล่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น ดวงตาข้างหนึ่งของมัน มันกลับบอดสนิท มันแสยะคมเขี้ยวที่ขาวยาวแหลม แต่อยู่ๆ มันกลับแปรเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายกำยำน่าเกรงขาม เปล่งวาจาเคียดแค้นออกมา มึงฆ่าเมียกู กูก็จะฆ่าพวกมึงทุกคน จะไม่มีใครออกไปจากป่านี้ได้ <laughs> กูไปทำอะไรพวกมึง กูไม่รู้เรื่อง มึงมาหาผิดคนแล้ว ไอ้เลว ก็เสือตัวเมียที่พวกมึงกระหน่ำยิงนั่นแหละ มันคือเมียกู คำพูดของสัตว์ครึ่งคนครึ่งเสือ มันทำให้ไอ้แจ้งกลับจำได้ และรู้ความหมายขึ้นมาในทันที ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ปล่อยฉันไปเถอะ <laughs> ที่มึงพูดมันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ และมึงนี่แหละ ที่ทำตาของกูบอดไปข้าง จากนั้นหน้าตาของชายหนุ่มก็พลันเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งตามเดิม มันตะปบเข้าที่ใบหน้าของไอ้แจ้ง ทำให้ดวงตาของเขาบอดดับ ไม่ต่างจากเสือร้าย แรงตะปบมันไม่ต่างจากใบมีดขนาดใหญ่ เสียงร้องโอดครวญด้วยความทรมาน เสือร้ายมันตั้งใจที่จะไม่ฆ่าเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า เหมือนกับว่าจะทรมานให้สาแก่ใจเสียก่อน ร่างของไอ้แจ้มีเลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุด ส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ ที่ทำให้เสือตัวอื่นๆ ต่างออกมากันอย่างพร้อมเพรียง เสือหนึ่งในนั้น มันวิ่งกระโจนเข้ามางับที่บริเวณไหล่ของนายแจ้ง เสียงของนายแจ้งทำให้พรานบุญและคนอื่นๆ สะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที พรานบุญหันไปดูถึงกับรู้ว่าผู้เฝ้ายามอย่างนายแจ้งไม่อยู่แล้ว จึงได้รู้ว่าต้องเกิดเรื่องขึ้นเป็นแน่ โธ่ ไอ้แจ้งเอ้ย กูเตือนมึงแล้ว ทำไมมึงไม่ฟังวะ ไอ้มนุษย์คนนี้ใช่ไหม ที่มันไล่ฆ่าพวกเรา กินมันเลยสินาย ใช่ งับคอให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับนาย <laughs> ข้าไม่ให้มันตายง่ายๆหรอก ทรมานมันไปก่อน งั้นข้าก็ฝังคมเขี้ยวสักทีเถอะ สิ้นเสียงบทสนทนา เสือตัวหนึ่งมันได้กัดเข้าไปที่ไหปลาร้าของนายแจ้ เขาส่งเสียงร้องด้วยความทรมาน เขาจึงตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง โอ้ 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 ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย เสียงของนายแจ้ทำให้พรานบุญและทุกคนได้ยิน นายแจ้ไม่อยู่ครับพราน เสียงไอ้หม่องพูด พรานบุญจึงรู้ทันทีว่ามันคงเกิดเรื่องร้ายเป็นแน่ โธ่ ไอ้แจ้เอ้ย ข้าเตือนแล้วทำไมไม่ฟัง ไอ้หม่อง เอ็งตามข้ามา ส่วนคนที่เหลือ อย่าลงจากห้างเด็ดขาด ทั้งสองวิ่งไปตามเสียงที่ได้ยินนั้น ในขณะนั้น กลิ่นเลือดของนายแจ้ที่คาวคละคลุ้ง บวกกับเสียงที่โหยหวน เสือสมิงตัวจ่าฝูง มันรู้แล้วว่าคงจะมีคนได้ยินเสียง ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่า มันกัดกระชากศีรษะของชายหนุ่มให้ตายไปในบัดดล แต่ด้วยเหตุความกลัวของนายแจ้ เขาจึงเอามือปกป้องอย่างสุดกำลัง จนทำให้มือข้างหนึ่งถูกเสืองับฉีกขาด มันห้อยโตงเตงไม่มีชิ้นดี <laughs> ไอ้นี่ กูจะให้มึงไปสบายๆดีๆไม่ชอบ อย่า อย่าทำฉันเลย ปล่อยฉันไปเถอะ เสียงของสมิงร้ายมันได้ร้องคำรามขึ้น พร้อมกับไม่รีรอ กัดกระชากไปที่คอหอยของชายหนุ่มแบบไร้ความปราณี ความเจ็บปวดที่ยากเกินจะพรรณนาได้ บวกกับความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงร้องของชายหนุ่ม ดังกึกก้องไปทั่วพื้นป่าในยามดึก มันทำให้ทั้งสองที่กำลังออกตาม รู้พิกัดในทันที ทั้งสองมุ่งตรงไปยังต้นตอของเสียงนั้น เขาภาวนาในใจว่า อย่าให้สิ่งที่ตนคิดเกิดขึ้นเลย เมื่อทั้งสองเข้าไปในที่เกิดเหตุ ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น เพราะมันมีเสือลายพาดกรถึง3ตัว ที่กำลังล้อมหน้าล้อมหลังร่างของชายหนุ่ม โดยเสือโคร่งที่มีลำตัวขนาดใหญ่ มันกำลังงับร่างของไอ้แจ้คาคมเขี้ยวให้เห็น พรานมากประสบการณ์ไม่รอช้า เล็งและกดลั่นไกไปในทันที คมกระสุนเจาะเข้าเป้า ไปที่ลำตัวของบรรดาเสือโคร่งหลายตัว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ กระสุนที่เขาได้ยิงออกไปนั้น ในระยะไม่ถึง10 เมตร มันกลับทำอะไรเสือร้ายไม่ได้เลย บรรดาเสือที่เป็นลูกสมุนทำท่าแยกเขี้ยว เตรียมที่จะกระโจนเข้าหา แต่แล้วแสงแดดในยามเช้า ทำให้มันกลับล่าถอยไปแบบไร้เหตุผล พรานบุญและนายมอง จึงได้วิ่งกรูเข้าไปหอบร่าง ที่เหมือนจะไร้วิญญาณของนายแจ้ออกมา ไอ้แจ้ ไอ้แจ้ มึงทำใจดีๆไว้นะ พรานบุญรีบจับชีพจรของนายแจ้ ปรากฏว่าชีพจรยังเต้นอยู่ เขาตัดสินใจ พยุงร่างไปยังห้างเสียก่อน เมื่อผู้อยู่บนห้างเห็นร่างของนายแจ้ จึงรีบลงมาทันที พรานบุญและนายมอง ค่อยๆวางร่างของนายแจ้ลงอย่างช้าๆ ทั้งสามลงมาจากห้างแล้ว ทำให้ทุกคนตกใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้า ไอ้แจ้งมันโดนตัวอะไร ทำร้ายมันหรอพรานบุญ เสียงของนายสิงห์ถาม มันโดนเสือโคร่งตัวเคืองเล่นงานนะสิ ขนาดตัวของมันเหมือนจะเป็นตัวเดียวกันกับที่คุณจางไล่ยิงมันนะครับ มันจะรอดไหมพรานบุญ เสียงของนายสิงห์พูด ขณะนั้น นายหม่องก็ทำการห้ามเลือดที่ไหลเจิงนองออกมา ข้าว่าโอกาสรอดเป็นตายเท่ากัน ถ้าจะให้ดี รีบพามันไปรักษาที่หมู่บ้าน ที่เราผ่านมาราว30 กิโลได้ โอ้โห มันไกลมากเลยนะ สภาพแบบนี้ อั๊วว่ามันไม่น่ารอด มันจะทำให้เสียเวลาเรา อั๊วว่าทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ ปล่อยให้มันตายกลางป่านี่แหละ ใช่เตีย อีกอย่างเราก็มาไกลมากแล้วด้วย หากจะให้เราย้อนกลับไปอีก คงจะเสียเวลามาก ถ้าจะแบกมันไปด้วย ก็คงเป็นภาระ ผมก็เห็นด้วยกับเตีย คงต้องปล่อยมันตายในป่าแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่านายแจ้จะมีบาดแผลดูสาหัสก็ตามแต่ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้เป็นนาย จึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ด้วยความกังวล ที่ตนจะต้องถูกทอดทิ้ง จึงได้เอ่ยขอร้องสองพ่อลูกให้เปลี่ยนใจ อย่าทิ้งให้ผมต้องมาตายกลางป่าแบบนี้เลยครับนาย ลื้อหาเรื่องแท้ๆ พรานบุญเขาก็เตือนแล้ว ลื้อยังรั้นอีก ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ พรานบุญ นายสิงห์และนายหม่อง ถึงกับตกใจกับคำพูดของสองพ่อลูก นายสิงห์เริ่มไม่เห็นด้วยจึงกล่าวว่า เฮีย เราจะทิ้งคนทั้งคนให้ตายแบบนี้ ทั้งที่มีทางรักษาเหรอเฮีย ถึงแม้ว่าสิงห์กับแจ้จะไม่ลงรอยกันมาก่อน แต่ด้วยความเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ยังมีหิริโอตตัปปะ เขาพูดแนะให้ผู้เป็นนายอาจจะเปลี่ยนใจ ลื้อก็เห็นสภาพของไอ้แจ้อยู่ทนโท่ จะดันทุรังแบกมันไปทำไมกันวะ ถ้าลื้อสงสารมันละก็ ลื้อจะแบกมันกลับก็ได้นา แต่ลื้ออย่าลืมสัญญาที่เราทำกันไว้ หากไม่ถึงจุดหมาย สัญญาของเราถือเป็นโมฆะ และอั๊วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้แม้แต่แดงเดียว ลื้อตัดสินใจเอาเองนะ ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์ เรื่องง่ายแค่นี้ มึงไม่น่าตัดสินใจได้ยากเลย นี่ก็ครึ่งทางแล้ว ถ้ามึงจะกลับไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย หรือมึงจะไปกับพวกกูต่อ เงินมันรออยู่ตรงหน้าแล้ว นายจางพูดเสริม นายสิงห์คิดลังเลอยู่ในใจสักพักหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังป่าหินดำเช่นเคย โปรดติดตามตอนต่อไป หลังจากที่ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ